สวัสดีค่ะน้องๆเยาวชนทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำแผนกเยาวชนของเรานะคะ แผนกเยาวชนของสังฆมณฑลของเราค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ
วัยนี้คือวัยสดใส คือวัยเยาวชน วัยที่มีพระพรเปี่ยมล้น เพื่อแบ่งปันให้แก่ทุกคน พระเยซูทรงให้แบบอย่าง ให้เราก้าวเดินตามพระองค์ แบกกางเขนของตนทุกวันก้าวไปพร้อมกับพระองค์
วันนี้ให้เราอยู่ในรักของพระองค์ เรียนรู้ว่าพระองค์เป็นอย่างไร ทรงให้เรามั่นใจ ในรักที่ยิ่งใหญ่ ที่ทรงมอบพระองค์บนกางเขน จงอย่ารักลึกลงในพระองค์ และเสริมสร้างขึ้นในพระองค์ จงมีความเชื่ออย่างมั่นคง